โอเคครับเจ้าขู่เอ้ยเจ้าขู่เข้าสู่เข้าสู่คำถามแรกกันเลยนะครับพี่เปอร์ คำถามแรกคืออะไรนะ ไม่รู้อ่ะเฟรมไม่ได้พี่เจกินไปใช่ไหม หนึ่งสองสามสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ยินดีต้อนรับ
พวกเราเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า trainee นะครับก็ตอนนี้นะครับอยู่กับ vlog ของ FRAME เองนะครับ
เย
แล้วเราก็อยู่กับ
้
พี่ขุนพล กับพี่เตชาวัฒน์
เดชาวัฒน์
นั่นแหละคล้ายๆกันแล้วก็พี่วัสุพลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถามกันคลิปนี้จะทำให้ทุกคนรู้จัก FRAME มากขึ้นหรือเปล่าก็รอดูนะครับ
ถ้าไม่อยากรู้จักอะครับ
ถ้าไม่อยากรู้จักก็ต้องรู้จักครับเพราะ FRAME จะลงให้ทุกคนดู
นี่
โอเคครับเจ้าขู่เอ้ยเจ้าขู่เข้าสู่เข้าสู่คำถามแรกกันเลยนะครับสัตว์ที่ชอบสัตว์ที่ FRAME ชอบก็คือหมานะครับใช่ ครับผมก็คือ FRAME เลี้ยงหมาที่บ้านเนาะพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้หมา FRAME ชื่อเดมอนนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เวลาว่างๆนะก็ชอบแบบให้ขนมมันหรือไม่ก็ เล่นกับมันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไร ไปกินขนมก่อน
จบคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้
จบคลิปเพียง
บ๊ายบาย
เล่นอะไรคำถามต่อไปนะครับก็คือสีที่ FRAME ชอบนะครับคือสีอะไร ก็สีที่ FRAME ชอบนะครับเป็นสี จริงๆมีหลายสีประมาณสามสีก็มีสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวนะครับใช่เหตุผลที่ FRAME ชอบสีฟ้าสีเขียวคือ FRAME แบบชอบถ่ายรูปก้อนเมฆอะไรพวกเนี้ยก็เลยชอบสีฟ้า แล้วก็สีเขียวก็คือชอบตามคุณแม่เลยครับแบบเพราะว่าคุณแม่ชอบแล้ว FRAME ก็เลยชอบ นั่นแหละ แต่ คำถามที่ สามใช่ครับ ก็คือ เวลาว่าง FRAME ชอบทำอะไร ครับผมก็นี่เลยครับ ตอนนี้ FRAME อยู่ที่ซ้อมเต้น ก็เวลาว่าง FRAME ก็ชอบเต้นนั่นแหละ ใช่ เวลาว่าง FRAME ก็ชอบเต้น เต้นคนเดียวบ้าง เต้นกับพี่ๆบ้าง แบบลองแกะท่าเต้นบ้าง หรือไม่ก็ช่วงนี้นะครับ เริ่มเริ่มมีแบบหัดแบบฝึกคิดท่าเต้นบ้าง ใช่ ก็ยากอยู่ แล้วก็จริงๆก็ชอบเล่นเกมด้วย แบบชอบทำชอบเล่นเกมเวลาว่างก็ชอบเล่นเกม ชอบนอน แต่ช่วงนี้แบบได้ซ้อมเต้นเยอะก็เลย ชอบเต้นมากกว่าครับ เวลาว่างก็ได้เต้น แต่ก็มีเล่นเกมบ้าง ครับก็ตอนนี้นะครับ เราเรามานั่งกินข้าวกันนะครับและนี่ก็คือพี่โจเอ้ยพี่เจ พี่รู้ไหมว่าแซลมอนดองเนี่ยมันอร่อยมาก
ไม่เชื่อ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  ต้องให้ชิมนิดนึงถึงจะเชื่อ
ไม่ได้อ่ะ มันน้อยอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมหนูได้แค่นี้ล่ะลูก
ก็ ก็พี่เฟรมสั่งไม่เป็นอ่ะ แล้วเฟรมไม่สั่ง FRAME ไม่ชอบผัก เออ FRAME FRAME ตอบของที่ FRAME ไม่ชอบดีกว่า ก็คือ FRAME ไม่ค่อยชอบกินผัก ไม่ชอบกินของสด แต่แซลมอนดอง ถ้าแซลมอนดองกินได้นะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกินได้ แต่ไม่ไม่กินกุ้งสด เออ แล้วก็ไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเลเท่าไหร่ยาโบเสียงเบาๆได้ไหม ไปคำถามต่อไปกันเลยละกัน <coughs> ครับผมก็สำหรับคำถามต่อไปนะครับ ก็คือวงหรือ IDOL ศิลปิน ที่ FRAME ชอบ คือตอนเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ชอบแบบปักหลักปักฐานนะคะแบบชอบไปเรื่อยๆ แบบสมมติช่วงนี้นะครับเทรนด์ T-Pop กำลังมาแรง FRAME ก็เลยชอบแล้วก็แบบเสพมันบ่อยขึ้นก็เลย ช่วงนี้ก็เลยอาจจะชอบ T-Pop ครับ ก็คือชอบพี่นนทนนท์ครับอ่าพี่นนทนนท์เป็นนักร้องเดี่ยวของ T-Pop วงการไทย ที่เรียกว่าเต็งมากนั่นแหละครับเหตุผลที่ พี่ขอถ่าย vlog ก่อนได้ไหมนิดเดียว ครับก็คือเหตุผลที่ชอบเพราะว่าเวลาเขาแสดงแสดงบนเวทีบน stage แบบ เหมือนเขาเชี่ยวชาญแล้วเขาเอาเวทีได้อยู่อะมันทำให้ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy กับโชว์ได้ตลอดอย่างอย่างงานล่าสุดงานโตตี้โตตี้ Music Award ที่ FRAME เพิ่งไปมานะครับเขาแสดงแล้วมันสนุกมาก เป็นการเจอพี่นนทนนท์ครั้งแรกในชีวิตปลื้มปิ่มครับเรียกว่าปลื้มปิ่ม พี่เจก็ชอบนะจริงๆอ่ะครับผมแล้วตอนนี้ FRAME ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ที่ทุกคนเห็นว่าทำไมเสื้อ FRAME ถึงเปลี่ยนอย่างนี้มันไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่า FRAME เมื่อกี้ FRAME เอ้ยพี่โอโบไปไหน เมื่อกี้ FRAME มีถ่ายคลิปเต้นนะครับ FRAME ก็เลยเปลี่ยนเสื้อใช่แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาบนห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่มินทำอะไรพี่จีซานทำอะไรอ่ะ อยู่ด้วยได้ไหม
ได้ ไม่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 
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอ
ผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่
คำพูดที่เธอเคย
เคย
อาจที่อาจ
เป็นอะไร แล้วซีนเมื่อกี้แย่มากช็อตอะไร
เออ
อุ้ยขำทำไมอ่ะ
แอบเฮ้ย ตกใจหมดเลย สำหรับเพลงต่อไปนะครับ วันนี้ขอมอบให้กับคนดูทุกๆท่านนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเลย ครับผมก็ วันที่สองกับการถ่าย vlog นะครับ เมื่อคืนน่าจะร้องเพลงเพลินไปเลย <laughs> ครับก็ อยู่ดีๆก็หลับหลับตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอน สิบโมงครึ่ง ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง ได้เวลาของข้าวเที่ยงแล้วครับทุกคน FRAME จะลงไปกินข้าวเที่ยงกัน Let's go มาเข้าสู่ช่วง talk กับพี่เจนะ ก็คือ FRAME อ่ะ มีคำถามมาให้พี่
ได้
ให้พี่ถาม FRAME นะ
เอ้า มีคำถามไหมพี่ แต่พี่ถาม FRAME
งั้นพี่ถามมาเลย
FRAME ชอบฟังเพลงแนวไหนอ่า
นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
FRAME ชอบฟังเพลงแนว <laughs> เอาจริงๆก็ยังไม่มีแนวที่ชอบ ก็ฟังไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ก็ฟัง อาร์ แอนด์ บี แหละ เพราะฟังแต่เพลงพี่นนท์ธนนท์ นนทบุรี เอ้ยไม่ใช่ นั่นแหละครับ ชอบตอนนี้ชอบ อาร์ แอนด์ บี นะ ไปกันต่อกับคำถามที่หก ครับผมก็คำถามต่อไปก็คือ การ์ตูนหนังซีรีส์ที่ FRAME ชอบนะครับ จริงๆอ่ะ FRAME ชอบเยอะมากเลย ทั้งการ์ตูน ทั้งหนัง ทั้งซีรีส์ แต่ ถ้าเอาในปีนี้นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แหละ ตอนนี้หนังที่ FRAME ชอบมากๆที่สุดนะครับ ก็คือน้องโล่สายแทงนะครับ ก็คือทุกคนอาจจะงงชื่อแปลกๆนะครับ จริงๆมันคือมันคืออนิเมะ ใช่ มันเป็นอนิเมะญี่ปุ่น เกี่ยวกับแฟนตาซีการผจญภัยครับ คือมันเป็นอนิเมะที่เกี่ยวกับเหมือนคนเนี่ยแหละ คนปกติอะนักเรียนปกติ ผู้หญิง ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงสองคน เป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ย เป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็แบบชวนกันเล่นเกม มีเกมนึงที่แบบเวลาใส่กล่อง มัน มันเหมือนเป็นเกมใช่ไหม แล้วก็เวลาเราใส่ปุ๊บใช่ปะ เหมือน เหมือนเราจะเข้าไปอยู่ในเกมเลยอะ แล้วในเกมนั้นมันก็จะเกี่ยวกับการผจญภัย มันก็จะมีสายต่างๆ สายแท้ง สายแบบ assassin มีสายเวท สาย support แบบ แล้วก็มีแบบยิงธนูอะไรพวกนี้ที่ที่มันจะเป็นแบบ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร แต่ผมผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยแบบอนิเมะแนวเนี้ย FRAME ชอบมากๆ แล้ว เหตุผลที่ชอบก็ก็เนี่ยแหละเพราะมันเป็นแนวนี้ไง แล้วก็ภาพมันสวย แล้วก็ตัวละครก็น่ารักมากๆเลยครับ ก็เลยชอบ เป็นอนิเมะที่ชอบที่สุดเลย ตอนนี้คือไม่มีอันไหนสู้ได้เลย แบบ FRAME วนดูประมาณสามรอบแล้ว แต่จริงๆก็ชอบโปเกมอนเหมือนกันนะ <laughs> ครับ คำถามที่เจ็ด อวัยวะร่างกายในตัวเองที่ชอบที่สุด ก็อวัยวะที่ FRAME ชอบที่สุดในร่างกายก็ ต้องเป็น จมูกอยู่แล้วครับ FRAME ชอบจมูกที่สุด เหตุผลที่ชอบจมูกเพราะว่าแบบ แม่ให้มา แม่ให้มา <laughs> เหมือนเหมือนแบบตอนเด็กๆอะครับ มีคนทักว่า FRAME อะจมูกโด่ง แต่ FRAME ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโด่งยังไง เพราะ FRAME ก็ดูไม่เป็น แต่แบบเออเวลามีคนทัก FRAME ก็มั่นใจไง FRAME ก็เลยรู้สึกแบบภูมิใจกับจมูกตัวเอง แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันโด่งหรือเปล่า นั่นแหละ ครับผมก็สำหรับคำถามต่อไปน่าจะเป็นคำถามที่แปดแล้วนะครับ ก็คือสไตล์เสื้อผ้าการแต่งตัวที่ FRAME ชอบนะครับ ครับผมจริงๆก็ไม่มีสไตล์เสื้อผ้าที่แน่นอนนะ อ่ะเรียกเรียกว่าคุมโทนแล้วกันครับ เรียกเรียกว่าสไตล์คุมโทนแล้วกันแบบว่า เสื้อเสื้อกับกางเกงแบบมันอาจจะแบบไปด้วยกันหรือไม่ก็ contrast กันแบบสวยๆแบบดีๆอ่ะ งั้น FRAME ขออนุญาตเข้าคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันครับ คลิปจะจบแล้วนะ จะไปแล้วคำถามสุดท้ายแล้ว คำถามที่เก้าคำถามสุดท้ายนะครับ ก็คือ สิ่งของในบ้านหรือในห้องที่ชอบ นี่ครับ เป็น ตุ๊กตาหมี เห็นไหม นี่เป็นตุ๊กตาหมีนะครับ ชื่อว่าพี่หมี นั่นแหละก็ไม่ใช่ชื่อหรอก ชื่อว่าพี่หมี ตุ๊กตาเนี้ย FRAME ได้มาจาก คุณเออจริงๆอันนี้คุณแม่เป็นคนซื้อ แล้วตอนแรกเป็นของคุณแม่ครับ ตอนเด็กๆอ่ะ FRAME ชอบแย่งของแม่แบบ เวลาแม่ซื้อผ้ามาใช่ไหม FRAME ก็ห่ม FRAME ก็เอาของคุณแม่มาห่ม ตอนแรกก็กะจะห่มแบบห่มนอนแป๊บเดียวสักพักก็ห่มไปหลายวันแล้วก็กลายเป็นของ FRAME ไปเลย ก็เหมือนอันนี้เหมือนกัน จริงๆตอนแรกแม่จะซื้อมาก่อนแล้ว แต่แบบ FRAME ก็ FRAME FRAME ก็ เอาของคุณแม่มาหนุนบ้างมากอดบ้างก็เลยกลายเป็นของรักของหวงของ FRAME ไปแล้วใช่ นี่แหละครับ ครับผมก็ สำหรับ vlog วันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดู นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนรู้จัก FRAME มากขึ้น หรือเปล่านะ <laughs> บ๊ายบาย เจอกัน vlog หน้านะครับ